เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมก็วันนี้คือที่จริงอ่ะผมอยากจะขออนุญาตพูดเกี่ยวกับเกมนี้หน่อยละกันนะครับผมคือ มันรู้สึกว่ามันคนอ่ะจะเริ่มน้อยลงน้อยลงทุกทีเลยนะครับผมก็ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นก็คือหนึ่งคือคนเริ่มหายไปทีละหนึ่งถึงสองคนอันนี้คือความผิดปกตินะครับผม สองดันใหม่ทำให้เกมเสียระบบจริงหรือไม่ สาม ผู้เล่นใหม่ ไม่ค่อยได้ทำความรู้จักกับเกมนี้จนกระทั่งทำให้หมดไฟในการเล่น รวมทั้งผู้เล่นเก่าด้วยนะครับผมคือสามข้อเนี่ยผมจะมีข้อที่ถือว่า
สักวันพวกเราจะไปถึงดวงจันทร์
เป็นข้อสงสัยอย่างยิ่งเลยนะครับผมคือมันอาจจะแบบว่า คือผมไม่รู้จะพูดยังไงดีคือแบบว่าคือเกมมันเริ่มแบบว่า เริ่มเริ่มค่อยๆตายอ่ะมันจะเริ่มแบบค่อยๆทรมานอ่ะเหมือนแบบว่า คุณมีมะนาวอยู่ลูกหนึ่งนะครับผมแล้วมันค่อยๆเริ่มแบบเน่าเน่าเน่าจนแบบว่า ความเปรี้ยวมันเริ่มหายไปแล้วก็ความหวานของหลายๆอย่างของอ่ะคือง่ายๆของวางอยู่บนโต๊ะทิ้งไว้อะแล้วคือคุณไม่สนใจไม่สนใจอะไรเลย มันก็จะเกิดแบบว่า รสชาติของ อะไรหลายๆอย่างมันเริ่มหายไปนะครับผมก็เลยยังคิดอยู่ว่าเออถ้าเกิดเกมนี้มันยังอยู่ก็คือมันจะอยู่รอดไหมแต่ผมพูดได้เลยว่ามันน่าจะไม่รอดแล้วล่ะนะครับผมเพราะว่าแค่ผมไปรับพาเวลมานะครับผมดันใหม่ แปดรอบห้าสิบบาท ยังไม่มีใครมานะครับผม ยังไม่มีใครมาวนบัตรก็ยังไม่มีนะครับผมคือผมเข้าไปในดันใหม่ปุ๊บไม่มีคนเลยคนแบบโล่งคือแบบหายหมดเลยนะครับผมก็เลยตกใจอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับผมก็วันเนี้ยที่จริงอ่ะผมจะมีคลิปลงคือ สิบทับสี่ แต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยจะขอทำการแบบว่าเดี๋ยวผมจะลงไปในด่านที่ถือว่า
สวัสดีตุย
ให้มันรวดเร็วหน่อยละกันนะครับผมที่จริงไอ้พวก chapter คือแบบผมน่าจะไม่ได้ลงแล้วล่ะเพราะว่า คนมันน้อยด้วยแล้วคือแบบคนน่าจะไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมก็เลยแบบว่ามาพูดคุยกันก่อนนะพูดคุยแบบว่าพูดคุยเล่นๆเนาะก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนคือผมจะพาทัวร์เลยดีกว่า อ๋อรู้แล้ว ก็ เดี๋ยวคือผมจะบอกว่าคือเกมเนี่ยเดี๋ยวผมเดินไปดีกว่าแค่เดินเอาตั้งแต่ที่แรกคือโนวิดก่อนนะครับผม ส่วนแคมป์อื่นผมพูดเลยไม่เดินอ่ะ คนแบบไม่มีนะครับผมนี่คือทาวศูนย์คือทาวศูนย์อ่ะจะสังเกตว่าคนอ่ะมันจะเดินแบบแค่เดินแบบนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไอสิ่งที่เห็นนะบางคนยืน เอ เอฟ เค ครับผมคือแบบมันไม่มีอะไรทำจริงๆกิจกรรมมันน้อยไปคือกิจกรรมเกมมันน้อยมากๆเอาจริงๆผมพูดว่ากิจกรรมเกมมันน้อยไปแล้วคือ ผลจากการโปรโมทมันไปทางที่แบบว่ามันไม่ค่อยดีนะครับผมก็ อาจจะเป็นเพราะว่าคือเกมมันแบบมันเป็นเกมเก่าก็จริงเราเล่นให้หายคิดถึงแต่ถ้าเล่นจริงๆจังๆคือแบบมันจะน้อยมากซึ่งผมอ่ะก็คือหนึ่งคนที่จะเล่นแบบจริงๆจังๆแต่รู้สึกว่า feel นี้มันจะไม่มีแล้วอะกิจกรรมมันไม่มีที่จริงกิจกรรมมันควรจัดทุกอาทิตย์นะครับผมนี่มันจัดทุกเดือนซึ่ง ผมเหวอเลย ผมแบบ เหวอทำอะไรไม่ได้นะครับผมคือแบบ คือหมด feeling ไปทีละอย่างทีละอย่างนะครับผมนี่คืออ่าอันเนี้ยมันปกติอยู่โนวิกนะครับผมไอไอโคลอเซียมคือตอนเนี้ยคนส่วนใหญ่ลงกันที่โคลอเซียมกันหมดแล้วนะครับผมก็ต่อไปเดี๋ยวไปชมในเมืองกันนะครับผมคือแค่ในเมืองอ่ะ มันจะมีแค่ร้านต่ายตั้งขายอย่างเดียวนะครับผม มันที่เหลือมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวคือปกติในดันอ่ะคนมันจะเยอะใช่ไหมเดี๋ยวผมพาเข้าไปปุ๊บอ่ะถ้าเกิดในดันคนเยอะมันยังถือว่าโอเคยังพอได้อยู่แต่ วันเนี้ยคือผมเข้าไปปุ๊บคนแบบอ่าหายไป คือแบบมันทำรู้สึกแบบ คือเวอร์นิดนึงอ่ะเนี่ยคือมันเริ่มหายครับเนี่ยอ่ะผมซูมข้างบน ปกติคนมันจะเยอะตรงนี้มากมากอันนี้คือไม่มีเลย คือแบบไม่ไม่มีนะครับผมก็เลยแบบว่า ขนาดตุ่นรับพาเวลยังไม่มีใครมาเลยนะครับผมเออก็เลยยังคิดอยู่ว่า อืม น่าจะประมาณนี้แหละคนน่าจะหายไปนะครับผมคนค่อยๆเริ่มทยอยขายทยอยขายกันเพราะว่าจากการที่แบบว่าอ่ะไหนๆผมพาไปดูก็กันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่กันที่ไปที่ดิสกันนะครับผมโอเคเดี๋ยว เราเจอกันที่ดิสนะครับผมโอเคมา เอาละครับผมว่านี่ก็น่าจะเป็นดิสแล้วกันอันนี้ผมขออนุญาตย่อจอแล้วกันนะครับผมก็อันนี้คือในดิสนะครับก็อ่ะผมจะมาให้ดูว่าบริการซื้อบริการขายแม่งแตกต่างกันยังไงตอนนี้คือเอ่อ โอเคบริการซื้อนะครับผมเนี่ยคือบริการซื้อแบบมันจะคือมันแค่รับซื้อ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 แต่ผมจะให้สังเกตที่การบริการขายนะครับผม การบริการขายนี่คือ บางทีมันก็ตูมอ่ะมันตูมทีเดียวทุกๆหนึ่งนาทีมันมาแล้วอะ เนี่ยมาอีกแกคือมาไวมากนะครับผมเนี่ยมันก็คือแบบมันมันเป็นอาจจะเป็นผลสาเหตุแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมก็ผมอยากจะบอกว่าอันนี้แค่พูดคุยกันนะโอเคนี่แค่พูดคุยอ่ะผมจะมาขอทำการพูดถึงสามสาเหตุที่ผมพูดไปสาเหตุแรกทำไมคนหาย หนึ่งถึงสอง คนก็คือเนื่องจากเกมมันไม่มีกิจกรรมเกมมันน่าเบื่อเกินแล้วก็เกมมันไม่มีอะไรท้าทายนะครับผมแล้วก็รู้สึกแบบว่ากิจกรรมมันไม่มีการจัดแบบทุกปีทุกทุกอาทิตย์อะนะครับผมถ้าเป็นเซิร์ฟบีบีจะจัดทุกอาทิตย์อ่ะคุณไปดูเซิร์ฟบีบีกันได้เลยนะครับผมสอง เอ่อเรื่องของดันใหม่ทำให้เสียระบบเปล่าเสียแบบเสียสมดุลเปล่าเอาจริงๆนะคือมันเสียสมดุลนะครับผมเสียสมดุลแบบเสียแบบมากๆเลยนะครับผม ก็เลยทำให้แบบคนมันเริ่มทยอยออกกับเหตุผลข้อที่หนึ่งแบบมันคล้องจองกันเลยนะครับผมส่วนเรื่องที่สามก็คือผู้เล่นใหม่ไม่มีประสบการณ์และ มีแต่คนที่จะแบบว่าคือแบบผู้เล่นใหม่หมดไฟถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมเป็นเรื่องจริงครับผมผู้เล่นใหม่หมดไฟซึ่งเมื่อวานนี้ผมไปรับน้องใหม่มาสองคนซึ่งเป็นผู้เล่นใหม่ผมสอนพวกเขาสอนแบบละเอียดจนถี่ถ้วนจนกระทั่งพวกบางบางคนแบบว่าหมดไฟในการเล่นเลยนะครับผมหมดไฟ แบบมันยากขนาดนั้นเลยเหรอคือที่จริงมันไม่ยากหรอกครับแต่ว่ามันเข้าใจยากแล้วคือแบบเกมมันแบบมันพัฒนาเร็วเกินอ่ะเอาจริงๆแปดห้าที่จริงอ่ะมันต้องประมาณเกือบ สามถึงสี่ ปีเลยนะผมอันเนี้ยมันมาปึ้มเดียว เนี่ยมันมาปึ้มเดียวมันไม่มีอะไรทำนะครับผมแล้วก็เรื่องของระบบพาเวลเอ้ยเรื่องระบบเวลก็รู้สึกแบบว่ามัน มันเออเขาเรียกว่ามัน นี่ไป มันไอ้นี่ไปมันแย่เกินไปนะครับผมถ้าเกิดแบบว่า จี เอ็ม มาฟังนะครับผมก็ได้โปรดเถอะมารับฟังหน่อยละกันนะครับผมโอเคซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมมันไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้ามีเสียงพัดลมก็โปรดขออภัยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปนี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝาก sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมว่าไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวสิบสี่ สิบห้า สิบหกเดี๋ยวผมจะทำการ ลงแบบว่า อ๋อลงแบบฉบับรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับผมน่าจะลงวันนี้ นะครับน่าจะได้วันนี้นะครับก็โอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย